Free me, free me. Why won't you free me? Free me from your spell. Come on and free me. Why won't you free me? Come on and free me. Free me from your spell.
You don't know how you met me, you don't know why you can't turn around and say goodbye. All you know is when I'm with you, I make you free and swim through your veins like a fish in the sea. I'm singing, follow me and everything is alright.
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกเฉลิมพรรษ์ เปาอินทร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลตลาดพลูนะครับสน.ตลาดพลูเนี่ยเป็นสน.ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความเก่าแก่นะครับ ก็คือย่านตลาดพลูย่านชุมชนตลาดพลูนะซึ่งมีความเก่าแก่ นับย้อนหลังไปได้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับซึ่งพื้นที่สน.ตลาดพลูในปัจจุบันนี้มีสถานที่ที่น่าสนใจน่าท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดขุนจันทร์นะฮะวัดราชคฤห์นะมีร้านอาหาร นะซึ่ง มีประวัติความเป็นมาสืบทอดได้ไปถึงสมัยรัชกาลที่ 5นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเยี่ยมไปชมและไปชิมกันครับ
Won't give you money, I can't give you the sky. You're better off if you don't ask why. I'm not the reason that you go astray. We'll be alright if you don't ask me to stay. I'll be the one to tuck you in at night. Want to leave, I can Guarantee you won't find nobody else like me. Don't know how you met me.
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดขุนจันทร์แล้วนะครับ สำหรับวัดขุนจันทร์เนี่ยประวัติของวัดขุนจันทร์เนี่ย สร้างโดยพระยาอมาตยา ธิบดีนะครับหรือป้อมอมาตยกุล นะฮะซึ่งถือเป็นต้นสกุลของตระกูลอมาตยกุลนะครับสาเหตุที่เรียกว่าวัดขุนจันทร์เนี่ยก็เพราะว่า ท่านเป็นขุนศึกท่านเป็นขุนทัพนะฮะที่ยกทัพจับศึก ยกไปตีที่เมืองเวียงจันทร์นะฮะแล้วก็ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าขุนจันทร์หมายความว่า ท่านขุนวัดของท่านขุนที่พิชิตเวียงจันทร์นะครับเลยเรียกว่าวัดขุนจันทร์มาตั้งแต่ อดีตจนกระทั่งทุกวันนี้ ครับ ซึ่งที่วัดเนี้ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับมากมายนะครับในสมัยก่อนก็จะเป็นมีอุโบสถนะครับ มีศาลานะฮะซึ่งมีหลวงพ่อพระประธานประจำวัดเนี่ยเรียกหลวงพ่อโตนะครับซึ่งอยู่ใน พระอุโบสถ นะครับและวัดเนี้ยก็เป็นหนึ่งในเส้นทางของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นะครับ ซึ่ง จะเป็นการนำนักท่องเที่ยวนะชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวในเขตท้องที่ ตลาดพลูนะฮะโดยใช้รถจักรยาน นะครับ นะ ซึ่งเราอาจจะได้ มานี่เดี๋ยวเราอาจจะได้เจอนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราก็ชมดูข้างในกัน ครับเชิญเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในพระอุโบสถของวัดขุนจันทร์นะครับซึ่ง ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปี 2552 นะครับหลังจากที่ ทรุดโทรมมานานนะครับซึ่งการบูรณะนี้ก็ใช้ทุนทรัพย์มหาศาลนะครับก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจาก พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ทาง ต้นตระกูล ทาง บุตรหลานตระกูลอมาตยกุล นะครับแล้วก็ทางท่าน หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ได้เป็น ได้เป็นกำลังสำคัญ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ ในครั้งนี้นะครับซึ่งก็จะสังเกตด้วยว่า รูปทรงการตกแต่งภายในนะครับสวยงาม นะครับ สำหรับ ใน พระอุโบสถเนี่ยนะครับก็มีพระประธานนะครับองค์หลวงพ่อโตซึ่ง ประดิษฐานอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปยืนสององค์ พระพุทธรูปนะครับองค์ที่เตี้ยกว่า นะฮะก็คือผู้สร้างเนี่ยคือพระยาประชุมประชานาถหรือเอี่ยมนะครับซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่5นะครับของตระกูลอมาตยกุล นะครับท่านพระยาประชุมประชานาถเนี่ยเป็นบุตรชายคนโตของพระยาธรรมสารนิตินะครับหรือพลับนะฮะซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่4ของตระกูลอมาตยกุลเป็นผู้สร้าง ส่วนองค์ที่สูงกว่านั้นอ่ะไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างไว้นะครับ แล้วก็ ภายในวัดนี้นะครับทางส่วนใหญ่แล้วทางทายาทของตระกูลอมาตยกุลเนี่ยก็จะได้นำอังคารหรืออัฐิของต้นตระกูลหรือของบรรพบุรุษเนี่ย มาบรรจุไว้ที่ฐานพระพุทธรูปนะครับแล้วก็จะชักชวน พี่น้องในสกุลอมาตยกุลและพี่น้องในสกุลเอมสิริซึ่งเป็นพี่น้องกันนะครับนำอัฐิและอังคารมาบรรจุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทางญาติพี่น้องในสายสกุลอมาตยกุลและสกุลอื่นๆเนี่ยก็จะมาร่วมกันทำบุญ นะครับในวันสำคัญ ทางศาสนาและก็ในวันสงกรานต์นะครับเป็นประเพณี